แล้วกาญจนบุรีก็ไม่ไกลอีกต่อไปด้วยสาย M81 ไปเที่ยวกันค่ะ
It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me.
ก่อนไปเที่ยวแวะซื้อของฝากกันสักเล็กน้อยที่โรงงานวุ้นเส้นท่าเรือ
Say happy, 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 happy.
ที่แรกมานั่งชิลกันที่ Tomi Edo Park โอ้โห แค่ทางเข้าร้านก็จัดเต็มขนาดนี้ ข้างในต้องสนุกแน่นอนค่ะ ข้างในพื้นที่กว้างใหญ่มากตกแต่งได้แบบไม่หลุดธีมเลย ถึงร้านจะธีมญี่ปุ่น แต่ด้านหลังมีวิวของวัดแบบนี้ให้เห็นด้วยนะ ตรงนี้คือวัดถ้ำเสือค่ะ อีกหนึ่งวัดดังของจังหวัดกาญจนบุรี ทางฝั่งนี้ เป็นบ้านญี่ปุ่น เป็น cottage สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าฝั่งนู้น มีวิวของวัด ไทยญี่ปุ่นไทย ไม่ใช่แค่สะพานนะ เหมือนจะเป็นศาลของมานุกิโนโกะ อิคคิวซัง ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ